ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี ทุกท่านนะครับผม <coughs> ก็มาอยู่กับเรานะผมช่องพลายเสาร์5นะผมก็สวัสดี นะผม แม่ๆทุกท่านนะผมพ่อๆทุกท่านผม แล้วก็พี่น้องชาวช้างด้วยนะครับผมที่ นะผม เนาะเข้ามาติดตามหรือว่านะผมกดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะผม ทุกครั้งนะผมก็สวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็นะ <coughs> ก่อนก็เจ็บคอนิดนะผมก็อาจจะนะผม เสียงแหบอะไรบ้างนะผมวันนี้เราก็นะผม พาน้องๆนะผม เสาร์ 5นะผมมารับพี่พลอยนะผมกลับบ้านนะผม ว่าพี่พลอยก็นะผม ถ่ายท้องนะครับผมอาจจะ สูบลงหรือเปล่านะผมก็เพราะว่ายังไม่ได้ กินน้ำนะผม ตอนเย็นนะผม นี่เราก็ปล่อยให้กินต้นกอไผ่นะผม ก็อยู่ใกล้ๆนะผมของบ้านขวัญนะผมแต่พอดีขวัญก็ขี่อ้อมนะผมพาเสาร์ 5ขี่อ้อมนะผม อ้อมไปรับพี่พลอยนะผม อาจจะ ยังไงเนาะขวัญก็ ช้านิดเราก็ครับผม เพราะว่า เราก็ปล่อยให้น้องนะผมได้เดินกินนะผม ธรรมชาตินะผมบ้านของขวัญผม อันนี้ก็เป็นต้นกอไผ่นะผมของบ้านเดียวกันนะผม พอดีก็นะผมเห็นมันล้นๆนะผม ล้นๆนะผม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไรก็สงสัย จะนะครับผม เขารื้อถอดออกหรือเปล่าวันก็ไม่รู้เห็นล้นๆนะผมควันก็เลยนะผมปล่อยให้กินนะผม ให้ น้องๆได้กินนะผม ไปเรื่อยๆนะครับผม กว่าจะถึงบ้านนะครับผม ขวัญก็ไม่ นะผมในความที่ เสาร์ 5มานี่ลูกมาเสาร์ 5มานี่มา เบนมามาได้มา มาแล้วคนเก่งของพ่อ นี่นะครับผม ก็จะนะผมพี่พลอยก็ถ่ายท้องนะครับอาจ จะนะผม เราต้อง ให้น้องนะผมได้ กินต้นไม้อะไรบ้างนะผม ดูครับผม เราก็ ไปแบบในมุมมิตินะผม มุมมิติยังไงเอ่ยนี่นะผมที่เขาปลูกหญ้านะผม เราก็นะผมก็มี หญ้าเนาะก็อาจจะไม่สวยงามมากนะผม เราก็ ผสมผสานกันไปนะโอ้ เดิน สะดุดตอไม้นะผม นี่ผมก็จะเป็นแบบนี้ผม ตรงนู้นนะผมก็ใกล้ถึงบ้านของขวัญนะผม เบนมุ้ย ไปกินต้นกระไผ่ไว้ลูก กินไปเรื่อย เบนมุ้ยเบนเบน ไปไป ไปไปนะครับผมไปไป ก็ไป นี่ไหม นี่ผม พอดีพี่พลอยก็จะติดเสาห้านะครับผม จะอยู่ด้วยกันได้นะผมเรารักกัน นะครับผมดูครับผมหลังเสาห้านะผม ไม่ควรจะถ่ายแบบช่วงข้างหลังนะครับผมให้ดูช่วงข้างหลังผม โอ้โห นะอะไรครับผม ประมาณนี้ผมก็อาจจะ สูงไม่เท่าพี่พลอยนะผมแต่ก็ เอาแบบนี้ป่ะ เนาะเราก็ต้อง ในมุมมองที่ว่านะผม ควาน <laughs> ก็ไม่ใช่ตากล้องนะผม อาจจะนะผม ของควานนะผมเพราะว่าควานนะผมเจอ คนเยอะๆนะผมควานก็คุยไม่ค่อยเก่งนะผม นี่นะครับผมดูก็ โอ้ ต่ำกว่าพี่พลอยนะผม เราก็อาจจะนะผมอีก2 ปีเนาะ2 ปีนะผมเสาห้าก็ นะผม อาจจะโตกว่าหรือเล็กกว่านะผม เพราะว่านะผมพี่พลอยก็หยุดโตแล้วผม นี่ผมเราก็ปล่อยให้กินนะผมจะมีหญ้าแบบนี้ผมหญ้า ให้น้องแบบ เก็บสะสมเก็บ <laughs> พูดผิดนะ ก็กินไปเรื่อยผมกว่าจะถึงบ้านเนาะเราก็ ให้น้องได้ยืดเส้นยืดสายนะผมก็ออกกำลังกายนะผม นิดหน่อยนะผมอาจจะ ไม่ เยอะมากนะผมแบบ ยังไงเนาะ อย่างน้อยเราก็นะผมให้น้องแบบ เดินไปเดินมานะผม เพราะพี่พลอยก็ ขวัญก็ผูกไว้นะผมอาจจะเดินไปเดินมานะผม ได้ออกกำลังกายนะผม แต่เสาห้าก็นะผมก็เหมือนว่านะผม ควานก็ต้องนะผม เข้าใจและดูแลนะผมเพราะว่าแต่เชือก ก็อาจจะนิสัยแตกต่างกันไปนะครับผม นี่ครับผมสงสัยพี่พลอยจะกลับบ้านนะครับผม เพราะว่ายังไงผลไม้ หนูหิวนะครับผม ก็วันนี้ <laughs> ขวัญก็นะ เป็นนะผมที่โอ้ยเห็นไหม แล้วก็อันจ้าเบี้ยจ้าเนาะไม่เนาะ นี่ผมจะเดินกลับอย่างเดียวครับผมควาน จะโม้หน่อยก็ไม่ได้นะผม ควานก็ไม่ค่อยจะรู้โม้เท่าไหร่นะผม ถ้าโม้เยอะนะผมก็กล้อนะครับผมกล้อ <laughs> ประมาณนี้ครับผม เสาห้าก็จะเดินตามหลังนะผม นี่นะครับผม บ้านของควานนะผมเป็นหมู่บ้านที่นะผม มีแต่ความสุขนะผมความสุขยังไงเนาะ <laughs> เราสุขตัวเองนะผม เราไม่ต้องสุขอะไร <laughs> ประมาณนี้ผม ควาญก็ตลกเล่นนะผม ขำๆไปด้วยนะผม อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าของควาญนะผม คนบ้านเดียวกันนะผม เขาก็นะผมจะมีน้องช้างนะผม มีช้างนะผม ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผม ก็ปลูกนะผม ควาญก็อยากได้แบบนี้นะผม อยากปลูกนะผม เราก็จะได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้นะผม แต่คง มา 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 มาเพิ่มมา มา มันก็ มา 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 ว่ามันจะสม ไม่เอาไม่หุเจงโน โอ้ย มาไม่เนาะ โยมมาไม่แล้ว ไม่ต้อง ตื่นเดือพลอย พลอย อยากจะว่าหน้าวดุ วดุเดินพลอย โอ้ย เออ นี่นะครับผม ต้องคุยแบบ มีอะไรหลักการนิดๆนะครับผม หลักการนี้อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะผม ไม่แน่ทันใดเนาะ เพราะว่าควาญ โอ้ย เห็นไหม นี่ นี่นะผม กับควาญนะผม มันก็ปล่อยเดินไปครับผม ไปเหมือนกับสายลมนะผม เห็นไหม นี่นะครับผม เอ้ย แม่เอ้ย เจียงเนาะ คือโยมมาแล้ว ไม่พูดจิตใจนาไว้ คือมัน โอ้ย แม่ไหม แม่ไหม นี่ครับผม แม่ไหม แม่ก็คือดูนะครับผม ดูไหม ดูไหม นะครับผม กับควาญนะผม ควาญก็อาจจะสมองจะเบลอนิดนะผม นี่ครับผม เป็นหญ้าแบบนี้ผมที่ ก็ไปโคย เสา ไม่ว่าทุกไปเสา ฮะ เวลาออนจ้าไม่ เกิดไหนเนาะ ดู เชิญแล้ว <laughs> โอ้โห วันนี้เราก็มาเจอนะผม บ้านเดียวกันนะผม บ้านเดียวกันหรือเปล่า เรารักกัน นี่ครับผม นี่นะครับผม เราก็นะผมฝากด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้นะครับ พลอย โอ้ย แม่กินทุบแม่น้อยก็เจียงไหน ฝากด้วยนะครับผม ฝากติดตามนะครับผม เราก็ปล่อยให้กินอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงนะผม ชั่วโมง อันนี้ก็ 6 โมงกว่านะผม โอ้ ปล่อยกินชั่วโมงหนึ่งก็นะผม มืดนะผม ประมาณนี้นะครับผม เสาร์ 5 นะครับผม เสาร์ 5 นะครับ โอ้ เสาร์ 5 พูดค่อยๆไม่ได้นะผม พูดดังไม่ได้ผม เป็นช้างที่ไม่ชอบเสียงดังนะผม ชอบเสียงเพราะๆนะครับผม เพราะว่าเสาร์ 5 คุยดังได้ตกใจนะผม วิ่งหนีเข้าป่าทำไงนะผม ควาญก็ต้องวิ่งตามนะผม ประมาณนี้ครับผม กับควานนะผมควานก็นะผมอาจจะ กวนๆนิดๆนะผมแต่แล้วก็นะไม่ได้กวนถึง <laughs> นี่ผมควานก็ นะผมให้มีนะผมให้มี แบบเสียงหัวเราะนะผมในคลิปในไลฟ์สดทุกครั้งที่ควานนะผมเคยพูดนะผมว่านะผมทุกรอยยิ้มนะผมทำให้เรานะผม มีกำลังใจนะผมสู้ต่อไปสู้ๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ กับควานนะผม ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกับเราช่องพลายเสาร์ 555นะครับผม นี่นะผม <laughs> ขวัญก็นะผมต้องหัวเราะไปด้วยนะผมขำไปด้วยนะผม เพราะว่าเราก็ไม่อยากซีเรียสนะผมเราซีเรียสทำไมครับผม คนไทยนะผมเรารักกันนะครับผมดูครับผมดูเสาห้าโอ้โห โอ้โหอะไรโอ้โหนะผม เกือบสูงเท่านะครับผมโอ้โหยังประมาณนี้ถอยขี้ ขี้ ขี้ขี้ขี้ นะครับผมขี้ขี้คือว่านะผมคืออะไรนะครับผมขี้ขี้นะครับผม ภาษาสวยนะผมขี้ขี้นะครับ ภาษาไทยก็แปลเป็นภาษาไทยนะผม คืออะไรคือ ขี้คือ นะครับผมประมาณนี้นะครับ เราต้อง จับใจความถูกนะครับผม วรรณนิตนะผมสอนภาษาวรรณนิตนะผม <laughs> สอนวรรณนิตนะผมนานๆควันมาไหนมาอัดถ่ายคลิปนะ ไลฟ์สดนะผมจะสอนนะผม ฟังก็นะผมก็นะผมขำตลกไปเรื่อยๆนะผมตามภาษานะผม นะผมคนป่าคนดอยนะผมถอย ยี่ยี่ยี่ ไม่เด้อไม่เด้อถอยมวย มวย ไอ้กันนะถอย คือวอไม่นี่นะครับผม อู้ถ้าแปลภาษาไทยผมยาวครับผมยาวยาวยาวนะครับผมตัวแม่ฟังแบบยังไม่รู้นะผมต้องฝึกวรรณคำครับผม นะผมฝึกวรรณคำวรรณนิตนะครับผม เดี๋ยวก็แม่ก็รู้เองนะครับผมทุกท่านเนาะ ที่ไม่รู้ภาษาของควานนะผมประมาณนี้นะครับผม ไปถอยมวย ถอย อันว่าเข้าใจโนมาไหม มาดิ่งเรื่องสิถอยมวย นี่ครับผมแม่ก็คือ <laughs> แม่ เขาเรียกว่ามองครับผม แม่ก็แม่เนาะดูครับผมดูนี่ครับผมประมาณนี้ครับผมภาษาไทยครับผม แม่ย่วงนะแน่โอ้นี่ครับคือดูนะผม มันก็ไป มั่วๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ผม โอ้โหภาษาบ้าน ถิ่นบ้านเกิดตัวเองนะผมควานก็ยังนะผม จับใจความไม่ถูกนะผมโอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับผมกับขวาน โอ้โห ช้างป่านี่ ช้างบ้านนะผมไม่ใช่ช้างป่านะผม ดูนะครับผม โอ้โห ดูเสาร์ 5เกือบนะผม ไปมาก็เกือบสูงเท่าพี่พลอยนะผม พี่พลอยไม่ใช่ธรรมดานะผม โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาก็เป็นช้างนะผม <laughs> ถอย ไอ้กันนะพลอย ถอยมา ไอ้บ่รู้ไอ้เยอะฮะ ถอยเว้ย ไม่รู้เสียงได้ไหมเนี่ย มีสั่นอีสมหันนะคือนี่ ว่า ถอยมา ถอยมา ถอย กี่ ถอยมา ไอ้บ่ดูได้ไหมนี่ อ่ะ นี่นะครับผม เราไม่ใช่พูดเสียงดังนะผม เราก็บางครั้งน้องๆนะผมก็ต้องนะผม มีแบบโทรศัพท์อยู่ใกล้นะผม ควาญก็อาจจะพูดแบบค่อยๆ จะเสียงดังนะผม นี่ประมาณนี้นะผม ควาญนะผม ก็นะครับผม วันนี้เราอยู่ทำธรรมชาตินะผม โอ้โห ต้นกอไผ่นะผม โอ้โห สวนหญ้านะครับผม โอ้โห ต้นไม้นะครับผม โอ้โห มีหลายชนิดนะผม หลายพันธุ์นะผม ต้นไม้นะผม โอ้โห อย่างนี้ครับผม ธรรมชาติบ้านนอกนะผม <laughs> โอ้ ควาญก็หัวเราะคนเดียวนะผม ขำคนเดียวนะผม ไม่มีอะไรขำนะผม ดูเสาร์ 5นะผม กินหญ้า ควาญก็ขำนะผม ขำคนเดียว โอ้โห อย่างนี้ครับผม โอ้โห นะครับ เรานะผม เรามองดูนะผม แล้วก็เราก็นะผม มีความสุขนะผม ในความรักของเรานะผม กับนี่ครับผม สมาชิกครอบครัวนะผม เสาร์ 5นะครับผม โอ้โห เสาร์ 5 นี่นะครับผม นี่นะครับ เสาร์ 5 ควาญเป็นเสาอะไรเอ่ย เสา 7นะผม ควาญเสา 7 <laughs> นี่ครับผม ควาญก็ <laughs> นะครับผม <laughs> ก็ให้แบบทุกๆท่านเนาะ มาดูมาชมแล้วก็ขำๆนะครับผม อย่าซีเรียสนะผม เพราะว่าเราไม่เครียดนะผม เราไม่ซีเรียสนะผม ทุกปัญหาต้องมีทางแก้นะผม ประมาณนี้นะผม แต่ควาญนะผม เรียนแก้ไม่ถูกนะผม <laughs> โอ้ คุยดังไม่ได้ผม เดี๋ยวเขาว่าควาญบ้านะผม <laughs> ควาญบ้า ไม่ใช่นะผม เดี๋ยวว่าควาญไม่เต็มนะครับผม ควาญก็พูดนะผม โอ้โห พูดตัวเองดูสักไม่ดีนะผม ว่าตัวเองนะผม นะครับ ประมาณนี้นะผม ควาญก็นะผม อยากจะให้นะผม รอยยิ้มนะผม ทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาดูมาชมนะผม ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผม ก็ขอให้นะผม ทุกๆท่านนะผม มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับผม พรใดประเสริฐนะผม ก็มอบให้กับทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับผม ควาญก็จะกลับบ้านนะเด้อนะครับผม กลับบ้านนะเด้อ อู้หู้นะครับ อะไรอีก อู้หู้นะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม